ช่องล็กการตรวจส,สดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขทูบปล่าพัฒนาของอาจารย์ไอติมวันที่15มกราคม2568แนวทางเลขทูบเปล่าพัฒนางวดนี้5 9 3ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไอติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ